ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านครับผม แล้วก็ ยินดีต้อนรับ FC ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลุง NuiAcoustica นำเพลงของน้าหมูนะฮะพงษ์เทพกระโดนชำนาญมาฝากกัน ชื่อเพลงเขาใหญ่นะฮะเขาใหญ่ เพลงนี้ก็เล่นง่ายนะเพื่อนๆเล่นง่าย คอร์ด intro ที่ใช้ก็จะมีคอร์ด D คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด G A D การ intro นะเพื่อนๆ มือซ้ายจับคอร์ด D มือขวาสาย1กับสาย4รอไว้ นิ้วก้อยจะทำงานนะครับสายที่1สไลด์มาเลย สไลด์มาช่อง5แล้วก็กลับมาคอร์ด D เล่น intro เล่นแบบนี้นะเพื่อนๆเล่นแบบนี้นะครับดูใหม่นะ นิ้วก้อยจะเริ่มนะครับ สไลด์ พอมันกลับมาที่ D นิ้วกลางจะทำงานนะครับ นิ้วกลางจะทำงานก็จะแช่อยู่ D อีกเอาใหม่นะครับ กว่าจะเป็น ต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืนใหญ่โตงดงาม เนิ่นและนาน ที่สั่งสม เป็นลมเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ ว่าจะเป็นสายทานล้นหลาก ไหลลาเลิงหล่อเลี้ยงผู้คน เนิ่นและนาน ที่ปราณน้อยลอยเส้นใหญ่ ถักทอเป็นทานทองให้ผู้ทุกคน คือเขาใหญ่ถิ่นไพรพันนา ที่สาสา ล่าเริง ล่องลอยมีเสรี มีเกสรล่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา ต้องร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยาว ครับเพื่อนๆเพลงเขาใหญ่ก็เล่นโดยประมาณนี้นะครับ <coughs> คอร์ดง่ายนะเพื่อนๆ คอร์ดที่อยู่ในท่อนเนื้อก็จะมีคอร์ด D คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด B minor ก็มีเท่านี้ นะครับ ทีนี้ จังหวะในการเล่นเพื่อนๆก็เกาเอา เกาผสมตีเป็นบางครั้งที่เน้นนะครับ เกายังไงก็ เบส เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบส นะครับ เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบส หรือเบส 3 2 3 1 3 2 3 เบสก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ขอให้มันลงจังหวะของมัน <coughs> ตอนนี้เพื่อนๆรู้แล้วว่า intro เล่นยังไง คอร์ดเป็นยังไง การเการูปแบบเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะเล่นเพลงนี้ได้แล้ว <laughs> เพลงนี้ผมเพิ่งตื่นมาตี 4แล้วก็ทดลองเล่นประมาณสัก 15 นาทีนะฮะ ก็เอามาอัดคลิปเลย เดี๋ยวดู intro ใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนๆ บางท่านอาจจะไม่ค่อยคล่องนะ จับคอร์ด D นะครับ มือขวาอยู่ที่สาย 1 กับสาย 4 นิ้วก้อยจะทำงานนะครับ ดีดสาย 1 กับสาย 4 ก่อน เป็นเสียงแรก เสียงที่ 2 นิ้วก้อย hammer on ลงมา แล้วก็สไลด์นะครับ พอสไลด์กลับมา พอสไลด์มาที่ช่องที่ 5 ปุ๊บ เพื่อนๆก็ต้องรีบชักมือกลับมาคอร์ด D นะฮะ การลูบอยู่ในคอร์ด D มันจะทำงานเยอะนะฮะ การยกนิ้วกลาง การเล่นนิ้วก้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ดูใหม่ พอมันมาที่ G แล้วเนี่ย G ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะไปที่ A นะครับ ไปที่ A ดูใหม่นะครับ แล้วลงที่ D เป็นคอร์ดสุดท้ายของ intro นะครับ ดูใหม่เพื่อนๆ ว่าจะเป็น ต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืดใหญ่โตงดงาม เนิ่นและนานที่สั่งสม เป็นลมเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ แต่เล่นตรงนี้อีกก็ได้นะครับเพิ่มลูกเล่นเข้าไป ว่าจะเป็นสายทานล้นหลาก ก็ร้องไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ เสียงใครเพราะก็ร้องไปนะฮะเสียงลุงหนุ่ยมัน ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> อายุเยอะแล้วเสียง มันแห้งฮะ <coughs> ก็เพลงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับไม่น่าจะมีประเด็น เพื่อนๆก็น่าจะเล่นกันได้นะเกาก็อย่างนี้ กว่าจะเป็น ต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืดใหญ่โตงดงาม เนิ่นและนานที่สั่งสม เป็นลมเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ เป็นสายทานล้นหลากครับ เกาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเบส3 2 3 1 2 3 2 เบสหรือเบส3 2 3 1 3 2 3 เบสไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเกาเต็มห้องหรือครึ่งห้อง หรือ3/4ห้องสุดแท้แต่เพลงนั้นๆจะเป็นไปนะครับ เกาได้แล้วนะจังหวะรู้ฟังเพลงเยอะๆก็จะรู้จังหวะในการเกา การเล่น intro รู้แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆขยันฝึกซ้อมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลุงหนุ่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหนุ่ยด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม